สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เชียงยาพาเลาะทั้งช่องเนาะครับเนาะก็มีแนวทางจากลาวพัฒนาล่ะครับ เป็นลาวพัฒนาเด้อครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 20ล่ะครับวันพุธเนาะครับเนาะ พุธที่ 20 ของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เซียนนอนนาครับ เซียนนอนนาจัดให้ครับ เซียนนอนนาครับ ของเพิ่นก็มาดีตลอดนะครับเนาะ ครับของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อครับ เป็นชุดลาวครับลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ 20แล้วครับ 20เนาะครับเนาะ ครับ966นะครับ เป็นของลาวพัฒนานะครับเด้อครับ ชุดของลาวพัฒนาครับ เลขของพอเซียนเพิ่นกับว่าหลายตัวหรอครับของพอเซียนนอนนาเพิ่นกับว่าหลายตัวเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นให้วิ่งลูด เพิ่นลูดมากอะ มีหน่อยๆคู่นะครับ ครับเพิ่นจับคู่มาให้ ครับ ของเพิ่นก็ดีกระเด็นมาตลอดอยู่ครับครับ จับเพิ่นเด้อครับเด้อรายวัน ครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับก็มีเพิ่นให้วิ่งเนาะครับเนาะวิ่งลูดเลย วิ่งลูด ครับ ลูดซี่ครับ ครับเอาไป นั่นเลยครับเอาไปลูดเลย ซี่นะครับเด้อซี่ครับ จับคู่มาให้ก็มี6คู่เนาะครับเนาะ6 7 8 8 9คู่ครับ9คู่ครับงามๆเนาะครับเนาะ ครับบ่ถือว่าหลายตัวครับเลขเซียนนอนนาเพิ่นก็มาจังซี่ตลอดนะครับ ครับ เลขเพิ่นให้มาครับ ก็มีอยู่9คู่ครับ8เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ84ครับ84 92 92 42หลุด4นะครับเด้อ ครับ92 42ครับ14 14เนาะครับเนาะ ครับ17ครับพอได้เป็นค่ากับข้าวกับน้ำเด้อครับเด้อครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางครับ45 ดูดซีครับดูดซีครับ ทั้งสองเสียงยาผ้าเลาะกับเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ78ครับเอาไปจับเบิ้งครับมักตัวใดครับ31ครับ ครับคิดว่ากับสิบ่ส้นกับอาจารย์ได้หรอกนะครับเนาะครับหลุดซี ของเพิ่นครับงามๆมากระจัดขัดกระพาดเด้อครับเด้อ30ครับ แค่นี้เนาะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเซียนนอนนาเด้อครับเด้อ ครับ เซียงยาจัดทั้งสองครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อผู้ใด ติดตามเสี่ยงยามาตลอด ครับ พาเลาะเนาะครับเนาะครับทางช่องนะครับเด้อ ช่อง YouTube ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับครับ เพื่อมีกำลังใจเนาะครับเนาะสู่ต่อไปครับ ครับเป็นให้ วิ่งลูดเลยครับวิ่งลูดซีเนาะ ครับ เป็นของเล่าด้วยครับเด้อ สำหรับเซียนนอนนา ครับ เลขเซียนนอนนา งวดประจำวันที่เป็นลาวพัฒนานะครับ ลาวครับลาวพัฒนาครับ งวดประจำวันที่20แล้วครับ20ครับ20 กันยา66แล้วครับ วิ่งเลยครับวิ่งลูดเพิ่นให้ลูด4เนาะครับเนาะ เพิ่นมาให้กับ8 4 9 2 4 2 1 4 1 7 4 5 7 8ครับ7 8 3 1 3 0เหรอครับครับก็มีแค่นี้เนาะครับสำหรับเซียนนอนนาครับ เน้นมาให้ครับ30ครับ30 42ครับตัวร่อง ครับตัวร่องเนาะครับเอาไปจับไปบายเบิ่งนะครับเด้อครับสำหรับ เซียนนอนนา ครับ สำหรับเลขรัฐบาลเซียนนอนนาก็สิตามไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะรัฐบาลไทยครับ อันนี้เอาไป เป็นรายวันก่อนครับ ครับเป็นสูตรคำนวณสูตร ครับสูตรล็อกสูตรคำนวณของเพิ่นครับ เพิ่นก็ เฮ็ดมาหลายปีแล้วล่ะครับครับ ก็ถือว่าของเพิ่นมาโอเคอยู่เนาะครับเนาะครับทั้งเทียกับ2ตัวกับถือว่าบน ก็มีบนมีรางเนาะครับเนาะไปทั้งบนทั้งล่างเลยครับของเพิ่น สูตรของเพิ่นตำรับของเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ครับ บนล่างก็ว่าไปเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขเซียนนอนนาครับ เอาไปรูดเลยครับ เอา 4 ไปรูดเนาะครับ ก็ บางเทียบางที่หลานสาวเมืองนอกของเกาหลีก็ อาจสิมาเนาะครับเนาะเป็นเลข เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาจ่อๆพุ่นล่ะ ครับ หลานสาวเมืองนอกครับสำหรับลาวพัฒนาเพิ่นก็ได้คำนวณมาอยู่ครับเลขใหญ่ของเพิ่นก็ ดีกระเด็นมาตลอดเนาะครับเนาะ ครับ เป็นสูตรคำนวณครับ ครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะ ขอฝาก ส่องเสียงยาพาเลาะไว้ในนะครับเด้อครับ กดติดตามให้นำ ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของเซียนนอนนาล่ะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกผู้ทุกคนล่ะครับครับ ครับชุดนี้ก็เป็นงวดวันที่20ล่ะครับวันที่20เนาะพุธที่20ครับ ครับ ครับพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ เชียงยาพาเลาะก็ขอให้ FC สุขๆหมานๆเด้อครับเด้อครับ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ